ได้ ให้ความ
โยมต้อนรับเยอะ
ที่
นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
นามกระเดื่อง นำรถออกมาจอด ได้ นำ
ไปเข้าไปข้างในแป๊บนึง
ให้เกียรตินะครับแล้วก็ได้ ให้ความ
โยมต้อนรับเยอะเสียดายท่านว่า
วันนี้
โรงพยาบาล
อสมเราเรียนท่านประธานได้เลยว่า หมู่บ้านและบุคคลของอสม
ทำบุญเล็กน้อย วันนี้ผมจะรับปากเอาไว้ก็จำเป็นต้อง รีบไปแล้วก็รีบกลับมาเพราะว่าพรุ่งนี้ เกี่ยวข้องกับบ้านเมืองตั้งแต่เช้าถึงเย็นหลายเรื่องรัฐบาลด้วยสมาชิกสภาผู้แทนแต่ละฝ่ายต่างก็มีส่วนของตัวเองแต่ว่าการคุยกันก็ได้รับทราบในโอกาสที่มา จากผู้การ
พรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านเป็นผู้ที่มีความโอบอ้อมอารีนะครับให้ความเมตตากับทุกคน สำคัญ นะครับก็ถ้ามีใครมาบอกผมก็ต้องไม่รู้จะว่ายังไงนะครับท่านออก ท่านเลยนะครับ กลับไปถึงทุกท่านนะครับที่ ได้มีความ
ใจกล้ามากเลย
ท่านสะดวกนะครับทางวัดลำลูกบัวของเราขอต้อนรับนะครับท่านพะเยาเลี้ยงแก้ว ซึ่งตอนนี้ท่านเดินทางมาถึง นะครับท่าน บริหารประเทศมาตอนนี้ท่านก็มาวัดลำลูกบัวของเราเนี่ยประมาณมาถึงแล้วนะครับ ท่านเดินทางมาถึงแล้ว
น้ำตีสวัสดีครับ
นะครับขอต้อนรับนะครับ ท่านสาธิตปิตุเตชะ ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุข
นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
ตอนนี้ท่านกำลังกราบนมัสการท่านพระครูสันติธรรมานันท์
ต้องมานะต้องมาต้องมา
ครับมางานลำลูกบัวเนี่ยบางทีท่านมานั่งขนมแบบเลือดจำนวนใหญ่ นะครับท่านก็จะมา คุยมาพบปะกัน มา ต้อนรับท่านมาร่วมนะครับถือว่าเป็นแนวหน้าในการช่วยในแทนก็ดีในเรื่องของการไปทัศนศึกษาก็ดีเราก็ต้องขอบคุณนะครับทางคณะผู้บริหารประเทศนะครับพื้นที่การศึกษานครปฐมเขตหนึ่งและก็วันนี้ก็ถือว่า ฟ้าฝนก็เป็นใจให้กับเราบารมีหลวงปู่ขาว สืบสานเรื่องราวไทยทรงดำ เกษตรกรรมลือเรื่อง นามกระเดื่องพระครูพัฒนาพินันท์เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ ให้ความสำคัญกับอสม นะครับหน่วยทางด้านจราจรช่วยของเรานะครับ เดี๋ยวร่วมทำบุญได้ที่เจ้าที่การเงินที่มีพานกฐินตั้งอยู่นะครับ กองยาวดาวรุ่งเตรียมกองยาวที่มาร่วมเตรียม พระสุขอำเภอ ครับ ในงานบุญของวัดเราก็ขอ เดี๋ยวท่านสาธิต เดินท่านมาร่วมของท่านไปรออยู่ตรง หน้าโบสถ์เดี๋ยวเราจะเวียนขวาป้าแต้วนะครับที่ยกเข้ามาเนี่ยถ้าจะเอา นะครับ ในอำเภอดอนตูมใครถ่ายรูปเชิญครับ รับขบวนเสร็จแล้ว คุณสมบูรณ์มีเรียนน้อยและครอบครัวขนมจีบซาลาเปา คณะตึกวรสามเลิศไทยพร้อมครอบครัวขนมหวาน คุณนัทยาหรือว่าคุณลูกไก่ปีเดชาก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา เอพระเครื่องข้าวหมูย่าง คุณนิดคุณไส้กรอกทอด
เลยเลี้ยวซ้ายไปนี่เลย
ต้มกุ้ยช่าย ลูกหลานแม่ละอองติดจบแล้วนะครับ ครอบครัวสามีนาทางมะพร้าวคุณวิทยาการเกษตรถนน ตั้งเปิ้ลก๋วยเตี๋ยวเป็นลูกชิ้นทอด ผู้หญิงใจดี อาจารย์ธนาคารมาร่วมโครงการทางวัดเราของเราด้วย ได้รับการช่วยเหลือจาก หลายที่ ขณะนี้นะครับท่านประจักษ์ประธาน ท่านที่ปรึกษาท่านประธานวิสาท่านประจักษ์ประธานนะครับ
ร่วมในการทอดกฐินในครั้งนี้นะครับก็ขอเชิญ